งานที่สนุกที่หนึ่งในวัดเบญจมบพิตรคืองานออกร้านในวัดนี้อาจเป็นงานประจำปีในฤดูหนาวเพื่อเก็บเงินบำรุงวัดซึ่งยังไม่แล้วเรียบร้อยดีเรียกกันในสมัยนั้นว่างานวัดร้านต่างๆมีตั้งแต่ของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเจ้านายทั้งฝ่ายหน้าฝ่ายในข้าราชการผู้ใหญ่ผู้น้อยสุดแต่ใครมีกำลังจะทำได้ จากบทพระนิพนธ์ส่วนหนึ่งในหม่อมเจ้าหญิงพูนพิสมัยดิศกุลเล่าเรื่องราวแสนสนุกในอดีตที่งานวัดเบญจมบพิตรเพราะประวัติศาสตร์คือความรู้ History is knowledge ช่อง KANA LAB Audio Book ช่องประวัติศาสตร์เพื่อคนรักประวัติศาสตร์ตอนความสนุกในวัดเบญจมบพิตรเจ้าหน้าที่สมาคมสำนักเบญจมบพิตรต้องการให้ข้าพเจ้าเล่าเรื่องในวัดเบญจมบพิตรให้แก่หนังสือเบญจมบพิตรสัมพันธ์ที่จะออกในวันที่ 23 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2494 ข้าพเจ้าจึงส่งจิตกลับไปตรวจค้นตั้งแต่ได้รู้จักวัดเบญจมบพิตรมาแต่เด็กๆได้ความดังจะเล่าให้เด็กที่ไม่เคยเห็นเช่นตัวข้าพเจ้าฟังดังต่อไปนี้ร้านต่างๆมีตั้งแต่ของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเจ้านายทั้งฝ่ายหน้าฝ่ายในข้าราชการผู้ใหญ่ผู้น้อยสุดแต่ใครจะมีกำลังจะทำได้จนถึงชาวต่างประเทศผู้เป็นนายห้างใหญ่ๆบริเวณร้านอยู่ในเขตรั้วแดงเท่านั้นต่อมาทางตัวพระอุโบสถก็มีแต่พวกร้านขายธูปเทียนดอกไม้และทองเปลวสำหรับผู้ที่จะไปบูชาพระและทำบุญพวกเราเด็กๆมิเคยได้ไปทางนั้นเลยซ้ำกลัวว่ามืดอีกด้วยเราพากันวิ่งวุ่นอยู่แต่ทางร้านต่างๆซึ่งเห็นในเวลานั้นว่าใหญ่โตมโหฬารสุดล่าฟ้าเขียว ซ้ำยังมีสถานที่ที่เรียกว่าสำเพ็งอยู่นอกรั้วแดงทางถนนราชดำเนินอีกเมืองหนึ่งมีทั้งโรงขนชักรอกและเขาวงกตที่เข้าไปแล้วออกไม่ได้จนกว่าจะเดินถูกทางร้านในแถวสำเพ็งอย่างเดียวกับงานภูเขาทองผิดกับข้างในวัดอย่างเทียบกันไม่ได้เพราะความเป็นระเบียบเรียบร้อยและความนิยมผิดกันทุกคนที่ก้าวเข้าประตูเหล็กแดงเข้าไปแล้วจะรู้สึกเหมือนเมืองเมืองหนึ่งที่เต็มไปด้วยความสนุกสนานผู้คนแต่งตัวสวยๆงามๆร้านจัดกันอย่างประณีตและเรียบร้อยไม่มีเสียงอึกทึกคลึกโครมนอกจากเสียงดนตรีเบาๆพอได้ยินพูดกันได้โดยไม่ต้องตะโกนไม่มีคนแน่นจนถึงเบียดเสียดกันไม่มีใครมาถมขากปล่อยเชื้อโรคข้างๆตัวและสิ่งที่วิเศษยิ่งก็คือไม่มีขโมยเลยฉะนั้นทุกคนที่มีเพชรนิลจินดาก็แต่งตัวกันได้วุบวับที่ไม่มีอาจจะยืมเขามาบ้างก็คงมีทุกคนหน้าตาเบิกบานเสียงทักทายกันแต่ว่าร้านอยู่ไหนเดี๋ยวไปเพราะร้านของใครก็จะพาครอบครัวไปนั่งเป็นเจ้าของร้านเป็นผู้ขายทั้งนี้ก็เพราะทุกคนจะได้เฝ้าในหลวงของเขาโดยทั่วหน้ากันใครอยากเฝ้าก็นั่งอยู่หน้าร้านเวลาเสด็จผ่านทางหยุดทอดพระเนตรและทักทายเจ้าของร้านทั้งครอบครัวก็ได้เฝ้าใครอยากทูลอะไรอยากถวายอะไรก็ถวายได้ทุกคนจึงรู้สึกว่าในหลวงเป็นของตัวและตัวเป็นของในหลวงด้วยกันทุกคน อีกอย่างหนึ่งในสมัยนั้น พวกนักเรียนเมืองนอกกำลังเรียนจบกลับบ้านทยอยกันมาทุกปี ท่านพวกนี้เปรียบเสมือนเทวดาตกลงมาจากสวรรค์ ความคิดของท่านไม่ยอมให้คลุมถุงชนนั้นเป็นแน่ ฉะนั้นงานวัดนี้จึงเป็นที่หนุ่มสาวเขาเลือกคู่กันเอง แต่เขาไปนั่งคุยกันตามร้าน ไม่มีไปไหนด้วยกันได้ พวกเราเด็กๆขนาด 11-12 ขวบ อยู่นอกเกณฑ์ ก็วิ่งเล่นกันอย่างสนุกแทบตาย ความสนุกนั้นคือไปเที่ยวตามเด็กรุ่นเดียวกัน ไปเที่ยวดูร้านตุ๊กตา แม้จะแพงซื้อไม่ได้ เพียงไปนั่งดูก็สนุก ออกจากร้านตุ๊กตา ไปร้านตกเบ็ด เขาทำเป็นสระและห่อสลากเป็นรูปสัตว์น้ำต่างๆอยู่ในนั้น มีเบ็ดติดแม่เหล็กไว้ตรงปลาย ใครจะตกเบ็ดก็เสีย1 บาท แล้วยื่นเบ็ดลงไปในสระ ห่อสัตว์เหล่านั้นมีเหล็กอยู่ข้างในด้วย ก็กระโดดขึ้นมาติดเบ็ด เราชอบเสียจริงๆจังๆ อีกแห่งหนึ่งก็คือร้านที่มีกลไกต่างๆ เช่นมีร้านหนึ่งจะเป็นถ้ำและมีลำธาร พาเรือลำเล็กขนาดนั่งคนเดียว ลอยเข้าไปในถ้ำ แล้วพากลับออกมาเอง เราไปยืนดูเห็นประหลาดนักหนา ว่าทำไมเรือมันไปเองได้ และในน้ำมีอะไรบ้าง อยากรู้เสียจริงๆ ตกลงนัดกันว่าเราจะลงกันคนละลำ มีอยู่3ลำ ถ้าเขาเป่านกหวีดให้เรือออก เราจะเอามือสาวฝั่งสองข้าง ให้มันไปเร็วเข้า จนเห็นว่าทำไมเรือมันไปเองได้ เมื่อซื้อตั๋วใบละบาท และลงนั่งในเรือแล้ว พอเขาเป่านกหวีดปล่อยเรือ เราก็สาวฝั่งเข้าไปในถ้ำ พอโผล่ก็เจอผู้ชายคนหนึ่งกำลังยกโพงสังกะสีพุ้ยน้ำดังโพล่งโพล่ง เราตะโกนพร้อมกันว่า นั่นแน่ ตาพุ้ยน้ำหดตัวกลับเข้าไปในหลังหิน หายเงียบ เราภาคภูมิใจเสียจริงๆ ว่าจับได้แล้วว่าทำไมเรือมันไปเองได้ กลับออกมาคุยขโมงจนเจ้าของร้านต้องมากระซิบว่า อย่าเอะอะไป และสุดท้ายนี้ นี่ก็คือเรื่องราวความสนุกในงานวัดเบญจมบพิตร เรื่องราวในอดีตความทรงจำอันสวยงามที่ไม่อาจจะหวนคืน บทพระนิพนธ์โดย หม่อมเจ้าพูนพิสมัยดิศกุล นั่นเอง ถ้าคุณชอบเรื่องราวต่างๆทางประวัติศาสตร์ อย่าลืมกด Subscribe Like Share กดกระดิ่งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ